ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็จริงๆแล้วจากที่ฟังมาเนี่ยผมก็ดีใจแทนเยาวชนของชาติกับผู้ปกครองนะครับ ที่ทุกๆคนเนี่ยมีความตั้งใจจริงนะครับ ในการที่จะช่วยดูแลในจุดๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอขยายความตรงนี้นิดนึงว่าทำไมเราถึงกังวลในแง่ของการติดเชื้อภายในสถานศึกษานะครับ ต้องบอกว่าสถานศึกษาเองเนี่ยเป็นพื้นที่ห้องเช่นห้องเรียนนะครับ เป็นห้องเรียนที่ประกอบด้วยคนหลายๆ คนอยู่รวมกันนะครับ แล้วก็อยู่รวมกันเป็นเวลานาน นานนี้ก็คือขึ้นอยู่กับคลาสนะฮะว่าคลาสจะเป็นชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นการสอนเนี่ยมันจะมีการพูด มีการตอบ มีการถามจากนักเรียนนักศึกษาก็ตามแต่นะครับ ทุกครั้งที่มีการพูดมีการตอบมีการถามเนี่ยมันก็จะมีละอองฝอยจากปากคนเนี่ยออกมานะครับ ซึ่งมีทั้งละอองฝอยใหญ่กับละอองฝอยเล็ก นะครับไอตัวละอองฝอยใหญ่เนี่ย ผมเห็นทุกสถานที่ศึกษาเนี่ยมีการป้องกันกันอยู่แล้วนะฮะเรื่องของ social distancing หรือว่าการทำความสะอาดมืออยู่บ่อยครั้ง อันนั้นคือป้องกันละอองฝอยใหญ่ แต่ทุกครั้งที่เรามีการพูดเนี่ยมันจะมีละอองฝอยเล็กด้วย ซึ่งตัวละอองฝอยเล็กนี่แหละ ที่เขาเรียกว่า airborne transmission คือการแพร่เชื้อทางอากาศ ซึ่งตรงนี้จะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อเนี่ยเหตุปัจจัยอยู่ที่ปริมาณของมันว่ามันมากน้อยแค่ไหน คือพูดบ่อยครั้งไหมโต้ตอบกันบ่อยครั้งไหม แล้วก็เวลาที่เราอยู่รวมกันเนี่ยมันนานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอแชร์สไลด์ให้เข้าใจได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ พอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องตระหนักถึงระบบปรับอากาศที่อยู่ภายในอาคารด้วยนะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ก็เห็นนะเดี๋ยวผมขอแชร์ต่อนะครับ อันแรกเนี่ย ผมจะให้เห็น เดี๋ยวนะ มันคลิกไม่ไป <laughs> โอเค ผมจะให้เห็นใน เรื่องของตรงนี้ก่อนครับ ในเรื่องของมาตรฐานของกฎหมายก่อนนะครับว่ามาตรฐานของกฎหมายเนี่ยเขาว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้าง อันแรกเลยคือตามกฎกระทรวงของเรานะ ถ้าเป็นห้องเรียนที่ ปรับอากาศโดยทั่วไปที่มีระบบปรับอากาศอยู่เนี่ยเขาก็จะให้มีการเติมอากาศบริสุทธิ์เข้าไปถ่ายเทเพื่อเปลี่ยนอากาศภายในพื้นที่อย่างน้อย 1.3 air change ซึ่ง 1.3 air change ก็หมายความว่าภายในทุกๆ 45 นาทีเนี่ยภายในห้องเรียนจะมีการเปลี่ยนอากาศใหม่ ทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วจุดมุ่งหมายเนี่ยตรงนี้มีเอาไว้เพื่อที่จะทำให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยสามารถมี productivity ที่ดีในการศึกษาเรื่องของ creativity ในเรื่องของ productive ที่ดีนะครับ ทีนี้ผมไม่เห็นถึงมาตรฐานของทางสากลของ ASHRAE บ้างนะครับ ใน ASHRAE เนี่ยก็มีพูดถึงจุดนี้ไว้เหมือนกัน ว่าในสถานศึกษาควรจะมีอากาศใหม่ เข้าไปเปลี่ยนอากาศเดิมภายในพื้นที่เท่าไหร่ ซึ่งคำนวณให้เห็นภาพโดยคร่าวๆจะอยู่ที่ 4 air change นะฮะตามลูกศรที่ผมเขียน 4 air change ถ้าแปลให้เข้าใจได้ง่ายๆ ก็คือ ภายใน 1 ชั่วโมง จะมีการเปลี่ยนถ่ายเทอากาศใหม่ที่สะอาด 1 ครั้ง เท่ากับว่า ทุกๆ 15 นาทีจะมีอากาศใหม่ที่สะอาดเข้าไป flush เปลี่ยนภายในพื้นที่ทุกๆ 15 นาทีนะครับ ตรงนี้มีไว้ เพื่ออะไรจริงๆแล้วก็มีไว้เพื่อให้ เยาวชนของเราเนี่ยมีอากาศบริสุทธิ์ที่เพียงพอที่จะใช้ในการศึกษาในการหาความรู้ในการมีสุขภาพอนามัยที่ดีมีความคิดสร้างสรรค์ในการเรียนนะครับ แต่จุด หมายอีกอันหนึ่งที่ดีงามมากก็คือว่ามันสามารถช่วยลดการติดเชื้อได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนไหนมีตามมาตรฐานเนี่ยเวลามีเด็กที่เป็นหวัดเข้าไปสักคนหนึ่งเนี่ย จะลดโอกาสในการติดเชื้อได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามันถูกไดลูทถูกเจือจางมีการเปลี่ยนอากาศใหม่ทุกๆ 15 นาทีนะครับ ทีนี้ผมก็จะให้เห็นภาพของโรงเรียนในประเทศไทยเท่าที่มีอยู่ ไม่ว่าจะปรับอากาศหรือไม่ปรับอากาศก็ตามแต่เพื่อเรามองเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น ถ้าเป็นโรงเรียนทั่วไปตามต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพที่ไม่มีแอร์นะครับ ก็จะมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งถ้าเราเปิดอากาศระบายอากาศโดยธรรมชาติแล้วปั๊บเนี่ยลมมันจะ flow ได้ค่อนข้างดี พอลมมัน flow ได้ค่อนข้างดีปั๊บเนี่ย ตามหลักการของมันแล้วถ้าเกิดทางสถาปนิกออกแบบหน้าต่างได้จำนวนถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้เกิดการระบายอากาศเปลี่ยนอากาศเนี่ยประมาณ 10 air change ถึง 25 air change ซึ่งเยอะมากก็ประมาณแบบทุกๆ 5 นาทีเปลี่ยนใหม่ทีนึงเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วลมว่าอากาศนิ่งหรืออากาศจะไม่นิ่ง แต่ถ้าอากาศนิ่งก็จะประมาณสัก 10 air change นะครับ เคสที่2นะครับ เคสที่ 2 คือกรณีที่มีการติดเครื่องปรับอากาศ ซึ่งพอในเราเริ่มมีการร้อนมากขึ้นก็มีการติดเครื่องปรับอากาศภายในห้อง จะเห็นจากทิศทางการไหลของเครื่องปรับอากาศนะฮะส่วนใหญ่ปรับอากาศในประเทศไทยเราเนี่ยเกือบทุกโรงเรียนเนี่ยเป็นเรียกว่าอาจจะ 100% ก็ยังได้นะครับ คือเป็นระบบหมุนเวียนในลักษณะนี้ ซึ่งเป็นการจ่ายลมเย็นที่ทำให้อากาศภายในห้องเนี่ย mix เป็นเนื้อเดียวกัน ไอ้คำว่า mix เป็นเนื้อเดียวกันแหละที่มันคือตัว ทำให้เกิดความเสี่ยงว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งในห้อง มีโรคที่สามารถแพร่เชื้อทางลมหายใจได้เนี่ยก็จะมีโอกาสทำให้คนอื่นติดตามไปด้วยนะครับ แต่การจ่ายแอร์ในลักษณะนี้โดยที่ไม่มีการเติมอากาศใหม่เข้าไปแลกเปลี่ยนเลยเนี่ยมันทำให้เด็กเนี่ยในแง่ productivity ก็จะไม่ค่อยดีก็จะง่วงง่าย เรียนรู้ไม่ค่อยดี ความสร้างสรรค์ก็จะไม่ค่อยดี แล้วก็มีโอกาสที่จะ แต่นะครับ ทีนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะฮะ โอเค ก็คือมีเครื่องปรับอากาศ แล้วก็มีติดพัดลมระบายอากาศด้วยนะเห็นไหมครับพัดลมระบายอากาศ อยู่ตรงห้องมุมไหนก็ตามแต่วัตถุประสงค์คือเพื่อที่จะ เอาอากาศภายในพื้นที่ที่เป็นอากาศหมุนวนเนี่ยออกไป พอออกไปแล้วปั๊บเนี่ยมันก็จะมีอากาศที่ไหลผ่านตามกรอบกระจกเนี่ยที่มันรั่วซึมเข้ามาเนี่ยแทนอากาศที่มันถูกดูดฟลัชออกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของโรงเรียนนั้น ถ้าโรงเรียนนั้นเนี่ยอยู่ใกล้กับสถานที่ที่สภาพแวดล้อมที่มีการจราจรหนาแน่น หรือมีช่วง PM 2.5 seasonal หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีมลภาวะทางอากาศ มันก็จะเอาอากาศที่มีมลภาวะเข้าไปแทนที่นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เองเนี่ยอากาศที่มีมลภาวะเข้าไปแทนที่เนี่ยยกอย่างเช่นถ้ามี PM10 มีไซต์งานก่อสร้างอยู่แถวๆโรงเรียนในเครื่องทางด้านระบบทางเดินหายใจ ซึ่งก็จะทำให้ง่ายต่อการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น ดูเหมือนการระบายอากาศแบบนี้จะค่อนข้าง จะดีขึ้นนะฮะแต่ถ้าสภาพแวดล้อมของห้องเรียนเราหรือโรงเรียนเรามันไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเกิดผลเสียได้ นะครับ คราวนี้ก็โอเคเนี่ยนะ คราวนี้ก็ให้เห็นก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นตัว กรองอากาศนะครับ ผมจะมีช่องที่เรียกว่า PM10 PM 2.5 กับ Airborne เอาไว้ ตรงนี้เป็นชนิดของตัวกรองอากาศว่าตัวกรองอากาศชนิดไหนที่จะกรอง เชื้อโรคหรือ particle แบบไหนได้นะครับ ถ้าดูจากตารางนี้ เดี๋ยวผมต้องบอกกันว่าระบบปรับอากาศโดยทั่วไปที่เป็น Air Split Type เนี่ย จะอยู่ที่ MERV 1 MERV 2 จะเห็นว่าในตารางนี้จะมีตั้งแต่ MERV 6 ขึ้นไปจนถึง MERV 17 ที่เขาเรียกว่า HEPA นะครับ เพราะฉะนั้นในปรับอากาศทั่วไปที่เป็น MERV 1 หรือ MERV 2 เนี่ย ถ้าดูจากตารางนี้จะเห็นว่าจะไม่สามารถ กรองอะไรใน 3 ข้อนี้ ได้เลย นะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่มี PM10 เนี่ย MERV 7 ยังพอกรองได้บ้าง แต่กรองได้ประมาณ 50-70% เท่านั้นก็ยังมีตกค้างอยู่ แต่ถ้าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่มี PM 2.5 มีการเผา หรือมี seasonal ของ PM 2.5 ในพื้นที่นั้น จะเห็นว่า MERV 7 จะไม่สามารถจัดการได้ละ ต้องเป็น MERV 13 ขึ้นไป ถึงจะเริ่มจัดการได้ประมาณ 90% ขึ้น แต่ถ้าเป็น MERV 10 ก็จะได้ประมาณ 60 ถึง 65 ซึ่งจะมีส่วนที่ตกค้างอยู่เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราพูดถึงการแพร่เชื้อทางอากาศที่เป็น airborne นะครับ จะเห็นว่า ตั้งแต่ MERV 6 ถึง MERV 12 เนี่ย ไม่สามารถช่วยอะไรได้ละ ต้องตั้งแต่ MERV 13 ขึ้นไปจนถึง HEPA ถ้าเป็น HEPA ก็จะได้ 99.997 อะไรก็ตามแต่ขึ้นไปแล้วแต่ชนิดของยี่ห้อนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าถ้าเราคิดว่าในพื้นที่เรามีความเสี่ยง เช่นอาจจะมีเด็กหรือมีใครที่ต้องสงสัยว่ามีติดเชื้อโรคทาง airborne หรือจะมาแพร่เชื้อได้เนี่ย ก็จะต้องใช้ตั้งแต่ MERV 13 ขึ้นไป ถึงจะช่วยบรรเทานะฮะตรงจุดนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้เห็นภาพทั้งหมดก่อนนะฮะว่าเราจะต้องใช้ฟิลเตอร์แบบไหนที่ match กับตรงไหนนะครับ โอเค และโรงเรียนที่มีติดระบบปรับอากาศที่ถูกต้องหลักควรจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือก็มีระบบปรับอากาศตามปกตินี่แหละครับ แต่ว่าควรจะมีระบบเติมอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในพื้นที่ ก็จะมีทั้งที่ผมเรียกว่า FA คือ Fresh Air นะครับ มีทั้งรูปแบบที่เป็นแขวนก็จะมีหลากหลายมากนะฮะ มีให้เราเลือก มีทั้งรูปแบบที่เป็นตั้งพื้นก็มีนะฮะ โดยการเจาะท่อจากภายนอกอาคารนะเข้ามาเติม เพื่อให้พื้นที่ตรงนี้มีอากาศ ถ่ายเท เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งตามมาตรฐานที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นน่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 Air Change นะครับ ถ้าเป็นมาตรฐานทางสากล ซึ่งผมบอกว่าทุกๆ 15 นาทีเนี่ยจะมีอากาศใหม่ที่ถูกกรองอย่างสะอาดแล้วจากเครื่อง Fresh Air Unit เนี่ยเปลี่ยนอากาศทั้งหมดใหม่เรียกว่า flush อากาศใหม่หมด เพราะว่าไอ้ตรงนี้ทำไมมันถึงมีความสำคัญในเรื่องของการติดเชื้อ ไอ้ตรง ช่องตรงกลางที่ผมแนบไว้ให้เนี่ยคือการติดเชื้อทางอากาศมันขึ้นอยู่กับปริมาณโดส ไอ้ตัวนี้แหละที่เป็นตัวที่ลดโดส พอเราลดโดสได้แล้วเนี่ยโอกาสในการติดเชื้อมันจะลดลง มันไม่ใช่ว่าหายไปทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะลดน้อยลง แล้วก็ขึ้นอยู่กับ time ด้วย เวลาที่เราอยู่ในห้องนั้นน่ะนานขนาดไหน แล้วก็ตัวแปรสุดท้ายก็คือ immune ก็คือภูมิต้านทานของเด็กคนนั้น หรือเยาวชนคนนั้นเองว่ามีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมตรงนั้นได้ขนาดไหนนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ได้เราก็จะมีอยู่ในตามมาตรฐานของเรา แล้วก็จะสามารถที่จะลดโอกาสมีความเสี่ยงในการติดเชื้อได้ ถ้ามีคนติดเชื้อไปร่วมเรียนอยู่กับห้องเรา เป็นการลดโอกาสนะครับ แต่ถ้าเกิดโรงเรียนไหนคือเกิดมีศักยภาพมากกว่านั้น หรือสามารถที่จะหาผู้ปกครองหรือหาคนมาช่วยบริจาคเพิ่มเติมได้ นะครับ ก็จะเพิ่มความยิ่งยวดที่จะปลอดภัยหรือลดความเสี่ยงเนี่ย เพิ่มมากขึ้นโดยการติด FFU ที่ผมเขียนเอาไว้ตัว FFU ที่แขวนไว้ตรงนี้นะครับ FFU มันคือ Fan Filter Unit เหมือนกับที่เรารู้จักกันคือเครื่องฟอกอากาศที่อยู่ภายในพื้นที่นะครับ หรือเป็นทั้งมีทั้งแบบแขวนนะครับ มีทั้งแบบ ตั้งพื้นด้วยนะครับ ก็เลือกได้ทั้งสองแบบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือผมก็เลยมองว่าถ้าเราจะช่วยกัน ให้เยาวชนเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่ลดน้อยลงเนี่ยก็พยายามจะหา solution อะไรง่ายๆ ที่สามารถ plug in attach ไปกับเครื่องปรับอากาศเดิมได้ ไม่ว่าจะเป็น Fresh Air Unit ที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้น จริงๆต้องบอกว่า Fresh Air Unit ถือว่าเป็น primary base คือเป็นตัวที่จะลดความเสี่ยง อันดับแรกเลย ส่วน Fan Filter Unit ที่เป็นเครื่องกรองอากาศถือว่าเป็น secondary tier นะฮะที่จะช่วยเป็นตัวเสริมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะทำได้ตรงนี้ทั้งสองอย่างสมบูรณ์เนี่ยก็จะช่วยลดโอกาสในการติดเชื้อได้เพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็พอจะเป็นตัวอย่างคร่าวๆให้เราเนี่ยเข้าใจในมุมมอง ที่หลากหลายได้ แต่ถ้าเกิดโรงเรียนใดสามารถเปิดหน้าต่างระบายอากาศได้ดีนะฮะก็อย่างที่ผมบอก ปลอดภัย ถ้าเกิดว่าอากาศสภาพดีก็ทำให้เด็กเนี่ยเรียนได้อย่างมีความสุขได้นะครับ ผมขอแชร์เบื้องต้นในประมาณนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณอรรณพครับครับ จากทางทีมของ ACAT ไม่ทราบว่ามีประเด็นที่อยากจะเสริมอีกไหมครับ
จริงๆประเด็นที่ผมอยากเสริมก็คือผมเห็นแนวทางของแต่ละโรงเรียนที่ฟังมาตั้งแต่ต้นไม่ว่าจะเป็น social distancing อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งอย่างที่บอกเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อ จากละอองฝอยใหญ่ นะครับ แต่ถ้าเราจะต้องอยู่ในพื้นที่ปิด หรือพื้นที่ที่เป็นห้องที่อยู่รวมกันเยอะๆ โดยใช้เวลานานๆเนี่ยผมอยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของละอองฝอยเล็กด้วยนะครับ เพราะว่าละอองฝอยเล็กเนี่ยโอกาสในการติดเชื้อขึ้นอยู่กับ ปริมาณของมันกับเวลาที่เราอยู่รวมกัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา เปิดหน้าต่างระบายอากาศอย่างดีโดยที่ไม่มีปัญหาทางด้านเรื่องของอุณหภูมิที่มันร้อน หรือว่าไม่สบายต่อเยาวชนในการเรียนก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างดีแล้วก็ง่ายไม่ซับซ้อน แต่ถ้าเราจะต้องติดระบบปรับอากาศจริงก็อยากจะให้ติดระบบปรับอากาศที่มีการเติมอากาศที่เหมาะสมนะครับ หรือว่าจะมีตัว Fan Filter Unit เนี่ยช่วยเสริมไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็หวังว่า solution ที่เราบอกไปเนี่ยน่าจะเป็น solution ที่สามารถ ทำได้ค่อนข้างง่ายสำหรับโรงเรียนที่พอจะมีงบ หรือว่าสามารถที่จะหาผู้ปกครองหรือผู้อุปการะคุณเนี่ยมาช่วยบริจาคได้นะครับ
ไม่ทราบทางสมาคมมีอาจจะเป็น มีแนวทางที่จะออกเป็นแนวทางในการปรับปรุงเครื่องปรับอากาศสำหรับโรงเรียนไหมครับคล้ายๆกับตอนที่ออกของตอนที่เปิดห้างเปิดร้านอาหารครับเพราะเชื่อว่ายังมีโรงเรียนที่ยังอาจจะยังไม่กล้าเปิดแอร์หรือเดี๋ยวจะต้องปรับเรื่องของระบบเครื่องปรับอากาศเนี่ยน่าจะมีไปอีกเป็นหมื่นโรงเรียนเลยมั้งครับ อันนี้อาจจะขออนุญาตเป็นข้อเสนอไว้นะครับเหมือนตอนนั้นที่มี6ข้อเสนอเนี่ยครับ
ได้ครับก็คือจากรูปสุดท้ายเนี่ยจะเห็นว่าตัว Fan Filter Unit ตอนนี้ทางสมาคมเราเนี่ย มีการพยายามพัฒนาตรงเนี้ยเป็นตัวอย่างขึ้นมาอยู่ พร้อมที่จะไป plug in กับสถานศึกษาต่างๆ ได้ ก็ถ้าเกิดทำเสร็จแล้วเมื่อไหร่เดี๋ยวทางท่านนายกชัยชาญคงจะเอามาแชร์กัน นะครับท่านนายกเสริมไหมครับตรงนี้
ครับ คืออย่างนี้ไอ้ตัวข้างล่างที่เห็นในรูปเนี่ยนะครับ ที่เป็น FFU เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยมันจะตัวเล็ก เราก็ทำแล้วก็ บริจาคเราทำไม่เยอะนะครับ เรารีบทำแล้วก็แต่ว่าเราทำกับ โรงงานที่เป็นระดับ international แล้วก็มีการทำ validation การรั่ว ของ HEPA อะไรเนี่ย เรียนนิดนึงว่าHEPA filter เนี่ยต้องทำ validation แล้วก็ทดสอบให้ดีนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเชื้อโรคมันรั่ว อันนี้เราก็ไปบริจาคให้โรงพยาบาลไกลๆ อย่างโรงพยาบาลเกาะพะงันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ บางที่ก็เอาไปทำเป็น เตียงสำหรับ ขนย้ายผู้ป่วย ที่ติดเชื้อนะครับเราก็ทำขึ้นมา แต่ว่าสำหรับห้องเรียนเราก็เป็นโจทย์ที่มานั่งคิดเอ๊ะไซส์มันเป็นเท่าไหร่อย่างวันนี้ก็พอจะทราบได้ว่า มีไซส์5x9 กับ8x8 หรือ 6x8 อะไร
ติดกับ8x8ครับ
นะ
ครับ
นะเราก็ต้องมานั่งคิดแล้วความสูงเป็นเท่าไหร่ซึ่งตัวนี้มันใช้ไม่ได้เราก็เริ่มคิดกันแล้วก็ พอดีในสมาคมก็มี หลายท่านเป็นผู้ผลิตด้วยก็ขอให้เขาช่วย ลองทดลองทำอยู่นะครับ ก็รับไปครับกันบ้าน
ขอบพระคุณครับพี่ๆครับ